ทุกคนครับ คิดว่ารถของค่ายไหนที่ขับง่ายที่สุดนะใน MotoGP นี้ เอาง่ายๆเดี๋ยวผมขอเป็นสอง choice แล้วกันระหว่าง Yamaha กับ Honda วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันครับ สวัสดีครับชาว biker ทุกคนนะฮะสวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP กลับมาพบกันวันนี้เช่นเคยนะครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องที่คุยทุกเรื่องราวของการแข่งขัน MotoGP ในตอนนี้ก็แน่นอนนะครับเราไม่อาจจะคาดหวังอะไรได้เลยว่า MotoGP จะเริ่มต้นได้สนามไหนกันแน่หรืออาจจะ ยกเลิกทั้งหมดก็เป็นไปได้นะครับรู้สึกว่าแว่วๆมาเนี่ยผมได้ข่าวว่าสนามที่ฮอลแลนด์นะครับสนามแอสเซนเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเลื่อนไปอีกเช่นกันยังไงก็คงไม่มีอะไรที่จะมา confirm ที่จะมาอัปเดตนะครับว่าจะมีปฏิทินการแข่งขันออกมาแบบไหนยังไงขออภัยหลายคนนะครับที่ถามผมมาก็คงจะต้องติดตามไปแบบนี้แหละถ้าเกิดว่าสนามไหนเลื่อนเขาก็จะบอกมาทันทีแม้กระทั่งดอน่าเองเขาก็ยังไม่ได้อัปเดตตารางการแข่งขันแต่อย่างใดเพราะว่าสถานการณ์มันไม่มีอะไรที่เราคาดเดาได้ถูกนะครับว่าเจ้าไวรัสตัวร้ายเนี่ยมันจะสิ้นสุดลงเมื่อใดเนาะ สำหรับวันนี้ก็จะนำประเด็นนำหัวข้อมาคุยกันคือผมเนี่ยตั้งขึ้นมาเองนั่นแหละ มันไม่มีข่าวไม่มีอะไรออกมาหรอกสิ่งที่จะคุยวันนี้เนี่ยเป็นหัวข้อเป็นกระทู้ที่ผมอยากจะตั้งขึ้นแล้วก็ชวนทุกคนมาวิพากษ์วิจารณ์มาวิเคราะห์ช่วยกันนะครับไม่ใช่ เอฟ ซี ของ ทีมที่ผมกล่าวถึงก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ใช่ เอฟ ซี ของนักแข่งที่จะเล่าในวันนี้ก็มาคุยกันได้เช่นเคยนะครับอ่ะ หัวข้อที่คุยวันนี้ผมจะพูดถึงรถแข่งที่คิดว่าน่าจะขับง่ายเนี่ย ทุกคนคิดว่าเป็นค่ายไหน ผมอาจจะจั่วหัวย่อมาให้สองค่ายแล้วกันเพราะว่าทำไมถึงเป็น Honda กับ Yamaha ก็เพราะว่าสองค่ายนี้เขาเหมือนจะผูกขาดความเป็นแชมป์นะครับใน MotoGP ในยุคต่างๆผมเอาเป็นสักยี่สิบกว่าปีย้อนหลังมาแล้วกันนะครับเอาไม่ได้ว่าไปเจาะลึกถึงยุค หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ขนาดนั้นนะเอาสักต้นยุค เก้าสิบ ขึ้นมานี่แล้วกันจะได้ คุยกันได้ง่ายขึ้นหน่อยเนาะ เราอาจจะคิดนะครับว่าเอ๊เป็นสูบเรียงหรือเปล่าสูบเรียงนี่น่าจะขับง่าย ผมก็ไม่ไม่เถียงนะครับผมเองก็ยอมรับตรงนั้นว่าน่าจะขับง่ายอยู่เช่นกันนั่นแหละถ้าเทียบกับอย่างอื่น แต่วันนี้ผมจะเสนอสองค่ายสองทีมก็คือ อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี ของ Honda แล้วก็ เอ็ม วัน ของ Yamaha เนี่ย ด้วยเหตุผลที่อาจจะฟังแล้วเอ๊ะมันใช่เหรอพี่ปุ้ยใช่เหรอคุณปุ้ยทำไมมันฟังดูขัดขัดคันคันย้อนแย้งกันหรือเปล่า ผมจะบอกว่ารถที่น่าจะขับง่ายน่าจะเป็นฝั่ง Honda หรือเปล่า คือจะมีเหตุผลมายกมาอ้างนะครับว่าทำไมใจหนึ่งเนี่ยผมถึงคิดว่ามันคือฝั่ง Honda อาจจะเป็นเหตุผลที่จะฟังขึ้นหรือไม่ขึ้นยังไงก็นะฮะเม้นมาคุยกันเม้นมา ร่วมแสดงความคิดเห็นกันแล้วกันเนาะ สิ่งที่ผมทำให้ผมคิดได้ก็คือเอาข้อแรกเนี่ยเป็นในส่วนของจำนวนแชมป์ เราจะคุยถึง Yamaha กับ Honda นะครับ จำนวนแชมป์ถ้าไล่มาเนี่ย Honda น่าจะมีแชมป์โลกเนี่ยมากกว่า Yamaha หมายถึงว่า รายชื่อนักแข่งนะครับแต่ จำนวนสมัยจำนวนอะไรเนี่ยอันนั้น น่าจะสูสีคู่ขี้กันอยู่แต่ถ้าไปเอาเป็นรายชื่อนักแข่งเนี่ย ไล่มาคนแรกเลยแล้วกันที่ผมจะพอจะนึกออกได้ในตอนนี้เนาะก็คือ มิกดูฮาน ต่อมาก็เป็นอเล็กคริวิเย่ ต่อมาก็เป็นวาเลนติโน Rossi ต่อมาก็เป็นนิกกี้เฮเดน ต่อมาก็เป็นเคซี่สโตเนอร์แล้วก็ คนที่หกก็คือมาร์ค Marquez อันนี้ก็คือในรอบประมาณยี่สิบ ยี่สิบกว่าปีย้อนหลัง ในฝั่งของ Yamaha นะครับ ก็คงจะนึกถึงแค่ใคร นึกถึงแค่วาเลนติโน Rossi นะ ในปี สองพันสี่ ก็ Rossi ก็จะมาหลายยุคหน่อยนะครับ แล้วก็ฮอร์เก้ โรเลนโซเท่านั้นเอง นี่อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทำให้ Rossi เนี่ยนอกจากเป็นนอกจากจะเป็นสัญลักษณ์ของ MotoGP ไปแล้วเนี่ยเขาก็คือสัญลักษณ์ของทีม Yamaha ด้วยเช่นกัน เพราะว่าก็มีกันอยู่แค่สองคน นะ Rossi ก็อาจจะคว้าแชมป์เยอะหน่อยนะฮะแต่ลอเรนโซก็ไม่เบาเหมือนกันก็สามสมัยอยู่เหมือนกัน ทีนี้ ในเมื่อสองคนกับหกคนเนี่ยฝั่ง Honda เนี่ยมีแชมป์ถึงหกคน ฝั่ง Yamaha มีแค่สองคน เอแบบนี้มันหมายความว่ารถของ Honda เนี่ย มันจะขับง่ายหรือเปล่าถ้าถ้าถ้าเรามองมุมนี้นะอันนี้ยังยังอย่าเพิ่งไปมองมุมอื่น เพราะว่าแชมป์โลกเนี่ยมันเกิดขึ้นต่างกันนะถึงหกคน หกคนก็มีทั้งคนที่คว้าแชมป์มาอย่างยาวนาน ในตอนนี้เราคงจะมองไปที่ มิกดูฮานแล้วก็มาร์ค Marquez ใช่ไหม หรือจะเป็นวาเลนติโน Rossi เนี่ยก็เยอะอยู่เหมือนกันก็คือใช้ Honda ตั้งแต่เป็นทีมอิสระนู่นแหละนะ ก่อนที่จะมาเป็น MotoGP ตอนนั้นยังเป็นเครื่องยนต์สองจังหวะห้าร้อยซีซีเนี่ย แล้วก็ขึ้นมา MotoGP ก็คว้าแชมป์ได้อีก หรือจะเป็นแชมป์แค่สมัยเดียวอย่างนิกกี้เฮเดนนะครับหรือจะเป็นอเล็กคริวิเย่หรือจะเป็น ใครอีกคนหนึ่งเคซี่สโตเนอร์ เนี่ยแต่ทุกคนเนี่ยก็จะมีมีมีความยิ่งใหญ่อยู่คนละมุมเหมือนกัน ก็เลยมองถ้ามองมุมนี้ไปเนี่ยมันเหมือนว่าใครขับนี่ก็ได้แชมป์หรือเปล่าเอ๊ะคำพูดนี้คุ้นๆนะ ใครที่เป็นคนติดตาม MotoGP มายุคประมาณตั้งต้นยุค สองพันเนี่ยจะเห็นคำพูดนี้บ่อยมาก จากหลายคนที่โด่งดังสุดก็น่าจะเป็นจากแม็กซ์เบียงจี้นะตำนานนักบิดของชาวอิตาลี ตอนนั้นก็อาจจะมีวิวาทะนะครับกับ Rossi นะเป็นชาติเดียวกันก็จริงแต่ก็เป็นไม้เบื่อไม้เมากันตลอดแหละยุคนั้น ก็จะมีพาดพิงกันตลอดว่าโหรถ Honda นี่ใครขับก็คงจะเป็นแชมป์นู่นหรอมั้ง แต่กลายเป็นว่าตัวเขาเองมีโอกาสได้ไปอยู่ Honda ก็ไม่สามารถที่จะคว้าแชมป์ได้ อ่ะส่วนหนึ่งก็ว่ากันไปในในในตรงนั้นใช่ไหมฮะ ถามว่ายามาฮ่า มันไม่มีนักแข่งระดับแม่เหล็กหรือเปล่า ถ้ามองในส่วนนี้ มันถึงทำให้เกิดแชมป์เนี่ยน้อยคนแค่แค่สองคน ใช่ไหมฮะทุกคน ถ้าลองไล่มาดูจริงๆเนี่ย ก็น่าจะใช่อยู่ในส่วนหนึ่งหรือเปล่า อย่างแม็กเบียงจี้เนี่ยก็เคยเป็น ดาวรุ่งของยามาฮ่านะแต่ก็เกือบจะได้แชมป์มันก็แค่คำว่าเกือบ หรือจะเป็นนักบิดชาวญี่ปุ่นนะครับนักบิดผู้ล่วงลับอย่าง นอริกอาเบ้อย่างเงี้ย นะฮะนอริฟูมิอาเบ้ ก็ได้ขึ้นมาหัวแถวอยู่บ้างนะแต่ก็ไม่สามารถที่จะไปไปได้ถึงแชมป์ โอ้ก็มีหลายคนแต่มันมันยังไม่ใช่ระดับแม่เหล็ก แต่กลายเป็น Honda เนี่ยก็คือนักแข่งชื่อดังของ Honda ที่ขึ้นมาเนี่ย แล้วไม่ได้แชมป์เนี่ย มันมีใครบ้างฮะที่ที่ฟอร์มเหมือนจะเหมือนจะดีแต่ก็ดีไม่สุดสักที คือถ้าเลยนี่ไปปุ๊บก็คว้าแชมป์ไปเลย ผมคงนึกออกแต่นักบิดร่างจิ๋วหมายเลขยี่สิบหกนะครับนั่นก็คือดานี่เปโดรซาใช่ไหมล่ะ คือถ้าตัดเปโดรซาออกไปเนี่ย พวกเทพๆหลายขึ้นมาเนี่ยก็คือ จะต้องเป็นแชมป์โลกเลย นะ อันนี้ไม่ได้มองไปคนอื่นนะครับสมมุติว่าตอนที่เปโดรซาจับเอาง่ายๆว่าเปโดรซาคนเดียวเท่านั้นแหละคือหลังจากที่ ดันนิกกี้ไฮเดนไม่ไหวแล้วเนี่ยก็ดันเปโดรซาขึ้นมาเนี่ยเขาก็มาเคว้งเคว้งเคว้งอยู่พอสมควร ก่อนที่ ปีแรกที่ดึงสโตเนอร์ขึ้นมาจากดูคาติในปี สองพันสิบเอ็ดเนี่ยสโตเนอร์ก็คว้าแชมป์ได้ทันที เออตรงนี้มันก็บ่งบอกว่ารถ Honda มันขับง่ายหรือเปล่าทุกคน แต่ผมจะมีเหตุผลที่ อาจจะว่าแตกต่างจากตรงนี้อยู่คอยฟังอ่าเป็นเป็นลำดับลำดับไปแล้วกันเนาะ นะฮะหลังจากหมดสโตเนอร์ไปเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ย ในปี สองพันสิบสาม มาร์ค Marquez ขึ้นมา ก็สามารถที่จะคว้าแชมป์ได้เลยทันที แบบไม่ต้องรีรออะไรเลยแล้วก็เป็นแชมป์ที่จะต้องเรียกว่าโอ้โหบู๊ล้างผลาญดีเดือดแหลกลานกันเหลือเกินในในยุคแรกๆของ Marquez นะครับสิบสาม สิบสี่เนี่ยรวมก็เอาจะว่าไปแล้วมันก็ไล่มาสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกนี่แหละนะบางทีที Marquez ก็ไม่ได้แชมป์ด้วยกันในปี สองพันสิบห้า ใช่ไหมล่ะนั่นแหละ อันนี้จะเป็นเหตุผลพอที่จะสนับสนุนได้ไหมครับก็คือนักแข่งมือหนึ่งของทีมมักจะประสบความสำเร็จเอาแบบพูดแบบนี้ดีกว่าจะได้เข้าใจกันง่ายๆอืมมันมันมันก็น่าคิดนะแต่อาจจะมีคน ถามผมเข้ามาเฮ้ยใช่เหรอพี่ปุ้ย แล้วคนอื่นนี่เขาอยู่มานานอยู่ Honda เคยอยู่ Honda มาเนี่ยอาจจะเป็นนักแข่ง ที่ชื่อเสียงเรียงนามก็ถือว่าใช้ได้อยู่ อย่างคาร์ลคาร์โลอย่างนี้ โดวิโซโซก็เคยอยู่ Honda นะ เอ๊ะพวกนี้ทำไมถึงไม่ประสบความสำเร็จก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าพวกเขาเนี่ยไม่ใช่มือหนึ่ง ไม่ใช่มือหนึ่งของทีม คือ อย่างโดวิโซโซเนี่ยผมมองว่าโดวิโซโซไม่ได้เป็นมือหนึ่งนะ ในยุคนั้นมันจะมีสามคนเลยก็คือมีเปโดรซาที่เป็นพี่ใหญ่มาก่อนเพื่อนเลยนะครับแล้วก็ดึงสโตเนอร์มาแล้วก็มี เนี่ยโดวิโซโซ แต่มันกลายเป็นว่าสโตเนอร์เนี่ยประสบความสำเร็จเอาง่ายๆว่ามือหนึ่งมือสองมันต้องมีคนใดคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จคว้าแชมป์ นี่แหละ ผมก็เลยคิดว่าตรงนี้มันก็พอที่จะมีส่วนอยู่บ้างคือเราเราไม่ได้นับเอานักแข่งคนอื่นๆมามามาคิดด้วยไง ผมมองว่าคาวคาร์โลหรือว่าโดหรือว่าโดวิเนี่ยเขาไม่ใช่มือหนึ่งของทีมนะครับผมผมก็เลยคิดว่าเราเอาแต่ระดับหัวหัวเนี่ยขึ้นมา อืมก็น่าคิดอยู่เหมือนกันนะจริงๆเนี่ยผมก็อาจจะฟังดูย้อนแย้งไปหน่อยผมก็เข้าใจว่า สูบเรียงเนี่ยมันขับง่ายอยู่แล้วอันนี้ผมผมคิดไปอย่างนั้นจริงๆแต่ที่ที่ยอมที่จะแบบว่าอาจจะให้ทุกคนแอบแอบมากัดมาจิกกันบ้างเนี่ยก็คืออยากจะขอความ ขอความเขาเรียกว่าขอคอมเมนต์จากทุกคนหน่อยว่าคิดเห็นยังไงกับประเด็นที่ว่าแชมป์หกกับแชมป์สองเนี่ย ทำไมมันถึงคว้าแชมป์ได้ได้เยอะกว่ากันเหตุผลก็คือรถมันขับง่ายหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับแต่ใจหนึ่งเนี่ยผมก็ยังยังคิดอยู่ว่าเครื่องสูบเรียงเนี่ยมันน่าจะขับง่าย ผมไม่เคยขับเครื่องสูบวีหรอกเอาจริงๆนะอันนี้ สาบานได้ไม่เคยขับนะครับแต่ ผมคิดว่า เอ่อเครื่องสูบสูบวีเนี่ย มันอาจจะที่ไปอ่านมาที่ไปฟังคนนั้นคนนี้เล่ามาคนที่เขามีประสบการณ์นะ เขาบอกว่ามันก็ไม่เหมาะกับการใช้งานหรอก ความสะดวกสบายในการขับในการควบคุมรถเนี่ยมันจะไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่ากับสูบเรียงเขาการบำรุงรักษาการอะไรยังไงก็แล้วแต่สรุปก็คือมันเหมาะกับสนามซึ่งแน่นอนรถสนามมันก็ต้องการความดิบนะจะมาขับนุ่มนวลขับสะดวกสบายแบบชิวๆเนี่ยมันคงไม่ใช่รถ production ใช่ไหมล่ะ อัตราการเขาเรียกว่าอะไรนะคือถ้าเอามามาเปรียบเทียบดูเนี่ยรถที่เป็นรถตลาดทั่วไปเนี่ยเขาจะทำสูบเรียงมาเพื่อให้ง่ายต่อการดูแลง่ายต่อการขับการใช้งานเท่านั้นเองมันก็เป็นเหตุผลที่พอเราพอจะเข้าใจกันได้ใช่ไหมครับว่าอ่ามันก็คงจะจริงแหละนะที่ทั้ง Yamaha หรือว่าซูซูกิเนี่ย ก็น่าจะขับขับได้ง่ายกว่าได้นุ่มนวลกว่าประมาณนั้น มันก็เลยเลยแอบที่จะมาคิดว่าเอถ้าขับได้นุ่มนวล กว่าก็จริงอยู่แต่ Honda เขามีเคล็ดลับอะไรยังไงหรือเปล่าที่ทำให้ เครื่องยนต์ของเขาเนี่ย มันเป็นสูบ วี แต่มันขับได้ง่าย เราคงจะไม่เอาความเห็นของลอเรนโซความเห็นของคาร์โลมาบอกนะครับ ทั้งสองเนี่ยบอกว่ามันขับยากขับยากขับยากอะไรประมาณนี้อันนี้ผมเข้าใจว่าคงจะมีคนเอาประเด็นนี้มาท้วงกันหน่อยเข้าใจอยู่เอ๊ะแล้วนาคากามิทำไมไม่เห็นบ่นว่าขับยากเลยนะ แล้วเวลาก็เหมือนจะออกมาดี ออกมาดีอยู่ นี่แหละ อ่ะก็ อาจจะวกไปวนมาหน่อยนะครับแต่มันมันพูดหลายสมัยไง มันพูดหลายนักแข่งหลายคนมันก็เลยยกเรื่องนั้นยกเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นเหตุผลคือเราคงไม่พูดกันลอยๆใช่ไหมครับผมอาจจะเสนอประเด็นที่อาจจะมองว่ามันเป็นความคิดส่วนตัวของผมมากเกินไปหรือเปล่ามันก็อาจจะใช่อยู่แต่ผมก็จะไม่จะไม่พยายามพูดลอยๆเวลาผมมีประเด็นมีอะไรที่จะมาพูดเนี่ยหรือจะมาถามทุกคนหรือจะมาเล่าสู่ทุกคนฟังหรือจะมาวิเคราะห์ให้ทุกคนอะไรฟังอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยผมจะพยายามยกข้อมูลให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ นะแต่ถ้าเกิดว่าเราคุยกันในเม้นต์เนี่ยบางทีผมผมอาจจะไม่มีโอกาสได้เม้นต์ตอบเยอะได้อธิบายเยอะ ก็อาจจะมีบ้างที่ตามน้ำไปที่คำๆที่อะไรก็ว่าไปแต่ถ้าคุยกันเต็มๆแบบนี้ในคลิปเนี่ย บางทีบางครั้งมันก็มีความจำเป็นที่จะต้องย้อนเวลาไปตรงนั้นตรงนี้เพื่อที่จะเอาเหตุผลเนี่ยมาสนับสนุนว่าทำไมไม่ใช่แบบนี้เอ๊ะทำไมต้องเป็นอย่างนี้ นะฮะโอเคครับฟังมาจนถึงท้ายคลิปแบบนี้แล้วเนี่ย ทุกคนยังคิดว่ามันเป็นยังไงฮะ คือเข้าใจว่าสูบเรียงเนี่ยขับขับง่ายอยู่ก็จริงนั่นแหละแล้วคุณคิดว่า อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี เนี่ยหรือจะเป็นตั้งแต่ อาร์ ซี สองหนึ่งหนึ่ง วี เนี่ยก็ได้คุณคิดว่ามันขับง่ายไหม หรือจะแบบว่าเอาให้ตรงประเด็นกว่านี้หน่อยก็คือ Honda เป็นเครื่องสูบ V ที่ขับง่ายที่สุดหรือเปล่า มันถึงเกิดกำเนิดแชมป์หลายคนเหลือเกินเนี่ยหกคนเนี่ยในรอบยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย สองคนก็ซัดไปซะเยอะเลยใช่ไหมฮะเห็นไหมบางคนขึ้นมาขับปีแรกเป็นแชมป์เฉยเลยอย่างเงี้ย <laughs> อ่าโอเคครับวันนี้ก็มีเรื่องมาคุยกับทุกคนเพียงเท่านี้นะครับใครที่กักเนื้อกักตัวอยู่บ้านตอนนี้สถานการณ์ก็ไม่ใช่ว่าจะน่าไว้วางใจนะทุกคนแม้ว่าหลายจังหวัดจะมีข่าวออกมาว่าอาจจะเปิดอาจจะผ่อนปรนเพราะว่าเศรษฐกิจมันไม่ไหวแล้วผู้คนตอนนี้เดือดร้อนกันแต่ผมก็เป็นห่วงเป็นใยทุกคนอยู่เช่นเคยนะครับจะไปไหนมาไหนยังไงก็ระวังกันให้ดีๆนะครับเป็นไปได้ก็แมสปิดปากปิดจมูกให้ดีมีแอลกอฮอล์สเปรย์ฉีดได้ยิ่งดีล้างมือบ่อยๆในขณะที่เราออกไปสุ่มเสี่ยงข้างนอกได้จะดีมากลาทุกคนไปก่อนเจอกันในโอกาสหน้าครับ